สาวนิ้ง ณิชชยาณัฐแอดมิทที่โรงพยาบาลเนื่องจากติดเชื้อร่างกายอ่อนเพลียค่ะ ช่วยกันส่งกำลังใจให้อดีตนางเอกชื่อดังอย่างนิ้งกุลสตรีหรือว่าปัจจุบันนี้เธอใช้ชื่อนิ้ง ณิชชยาณัฐสิริพงษ์ปรีดา หลังจากที่ได้ป่วยเป็นโรคไขกระดูกบกพร่องเธอก็เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น โดยตลอดระยะเวลาที่อยู่โรงพยาบาลก็มีคุณสามีดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ก่อนนี้จะเห็นได้ว่าเธอมีการเผยแพร่ภาพขณะที่อยู่บ้านเลี้ยงหลาน ล่าสุดดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง ออกมาโพสต์ภาพขณะที่นอนบนเตียงโรงพยาบาล พร้อมทั้งระบุข้อความว่า เมื่อวานกลับบ้านหลังที่2หลังจากติดเชื้อและอ่อนเพลีย ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ #ยิ้มสู้ หลังจากนั้นเองก็มีบรรดาแฟนคลับแห่เข้ามาส่งกำลังใจอย่างล้นหลาม อย่างไรก็ตามทางทีมงานต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเธอนั้นหายป่วยในเร็ววันค่ะ